เทพดาบอมตะ EP ที่ 12 ตอนดาบแห่งจิตวิญญาณ และในขณะที่ทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันอยู่นั้นแม่นางชูฮั่วโหลก็ได้เห็นการต่อสู้ระดับสูง และนางก็ได้มองเรื่องราวทั้งหมดอย่างจดจ่อและในขณะนั้นเองชายสวมเสื้อคลุมกับหยุนหลันก็ได้เดินทางมาถึงหยุนหลันเธอก็ได้กล่าวขึ้นว่าทั้งสองคนน่ะถูกเลือกโดยวิญญาณของเทพเจ้าแห่งดาบฮั่วโหลนางก็อยากจะช่วยพระเอกมากๆชายสวมเสื้อคลุมก็ได้กล่าวขึ้นว่าในโลกของจิวอยู่ทุกคนล้วนเป็นดาบแห่งจิตวิญญาณเพียงแค่ทุกคนอยู่ในร่างกายของมนุษย์เท่านั้นเทพเจ้าแห่งดาบจึงจะยกระดับจิตวิญญาณทั้งหมดให้กับผู้ที่เหมาะสมกับการใช้งานหยุนหลันเธอก็ได้กล่าวขึ้นมาเช่นกันว่าวิญญาณของเทพเจ้าแห่งดาบล้วนมาจากคำพูดของสวรรค์บุคคลแรกที่ถูกเลือกนั้นก็คือเซินเมืองเทียน
และ ถึง เพียง
เขาเคยเป็นเทพเจ้าแห่งดาบเช่นกันแต่ตัวของเขานั้นไม่สามารถทำภารกิจได้จนสำเร็จ ตัวของเขานั้นปิดผนึกลมหายใจก่อนที่เขาจะตายจึงได้ทำให้เกิดเป็นเงาสีน้ำเงินอยู่ทั่วร่างกายของเขาชูฮั่วโหลนางก็อยากจะรู้วิธีที่จะช่วยพระเอกพวกท่านบอกข้ามาเถิดข้าจะช่วยอาจารย์ของข้าได้อย่างไรบ้างหยุนหลันนางก็ได้กล่าวบอกไปในทันทีว่าถ้าเจ้าอยากจะช่วยเจินยี่จริงๆเจ้าต้องให้เจินยี่ต่อสู้กับดาบดาวตกที่อยู่ในร่างกายของเจ้าเพราะมีเพียงดาบดาวตกเท่านั้นที่อยู่เหนือกว่าดาบทุกเล่มที่ถูกควบคุมโดยเซินเมืองเทียนถ้านางให้พระเอกต่อสู้กับดาบดาวตกที่อยู่ในร่างกายของนางนางก็เสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่นางก็อาจจะตายได้เลยขณะนั้นเองพระเอกก็ได้ถูกเมืองเทียนทำร้ายจนกระเด็นออกไปเทียนเขาก็ได้กล่าวพูดกับพระเอกไปว่าเจ้าไม่สามารถเอาชนะตัวของข้าได้เพราะว่าเจ้าหน่ะไม่มีอารมณ์ของดาบเมื่อเขาจะจัดการพระเอกอีกครั้งแม่นางฮั่วโหลก็ได้ไปขัดขวางเอาไว้เมืองเทียนเขาจึงได้ตรวจสอบร่างกายของนางดูก็ได้พบว่าดาบดาวตกที่อยู่ในร่างกายของนางนั้นมันยังมีข้อบกพร่องอยู่เลย
ชู เพราะ ซึ่ง และใน เมือง และ เขา
แล้วเขาก็ได้หันไปพูดกับยุนหลันว่าเจ้าไม่ได้หยุดพวกเขาเอาไว้อย่างนั้นนะหรือเจ้ารู้ผลของการไม่เชื่อฟังคำสั่งของเทพเจ้าแห่งดาบอยู่ใช่ไหม
นาง
จึงได้ตอบกลับไปในทันทีว่าตัวของข้ารับรู้ดีแต่ตัวของข้าก็ไม่อาจฝ่าฝืนคำสั่งของเทพเจ้าแห่งดาบเซินเจินยี่ได้เหมือนกันเมืองเทียนเขารับรู้แบบนั้นมันก็ได้ทำให้เขาโกรธมากๆข้าทุ่มเททั้งชีวิตในการวางแผนในครั้งนี้ข้ารอคอยมาตลอด300
เมื่อ และ
ปีแต่มันกลับถูกทำลายโดยเจ้าข้าจะสังหารเจ้าทิ้งซะและข้าจะมองหาผู้สืบทอดคนใหม่และในขณะนั้นเองสุสานก็ได้เกิดอาการสั่นไหวไปทั่วบริเวณนี่คือกระบวนท่าสุดท้ายของว่านซางหละประสูรที่ข้าไม่ได้เขียนลงไปในตำรามันก็คือกระบวนท่าหมื่นดาบมุ่งสู่ต้นกำเนิดขณะนั้นเองแม่นางชูฮั่วโหลก็ได้คุกเข่าต่อหน้าพระเอกพร้อมกับกล่าวออกมาว่าอาจารย์ไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับตัวของข้าเสียสละดาบในตัวของข้าเพื่อปกป้องพวกท่านทุกคนข้าเต็มใจที่จะทำพระเอกก็เลือกที่จะไม่ทำร้ายแม่นางชูฮั่วโหลเขากลับใช้กระบวนท่าหมื่นดาบมุ่งสู่ต้นกำเนิดเช่นกันทักษะของทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าปะทะกันอย่างเต็มแรงมันจึงได้ทำให้ทั้งสามคนหนักกระเด็นออกไปเลยทีเดียวเมืองเทียนเขารับรู้ว่าเขาไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้เขาก็เลือกที่จะใช้ออร่าดาบมาเสริมเพื่อจะให้ทักษะของตนเองแข็งแกร่งขึ้นมันก็ยังไม่สามารถทำอะไรฝ่ายพระเอกได้เลยและเมื่อพระเอกเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ได้ใช้ดาบอุกกาบาตที่ตัวเองเพิ่งสร้างขึ้นมาจัดการเซิงเมืองเทียนไปเช่นกันครั้งนี้ตัวของเมืองเทียนเขาก็รับรู้ว่าตัวของเขาสู้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเขาจึงได้รีบยอมแพ้ไปในทันทีแพ้แล้วล่ะบางทีแนวทางของเจ้าอาจจะถูกต้องบางทีมันอาจจะเป็นความผิดพลาดในตัวของข้าเองทั้งสองฝ่ายก็ได้พูดคุยกันอยู่สักพักก่อนที่เมืองเทียนเขาจะต้องไปแล้วในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้ชวนให้หยุนหลันออกไปจากนอกสุสานด้วยกันและในขณะที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น
และ มัน และใน ข้าจะ แต่ และ เมื่อ แต่ ซึ่งใน ข้ายอม และ
ร่างกายของหยุนหลันเธอก็เริ่มจางหายไปทีละนิดทีละนิดและภาพก็ได้ตัดไปที่ไปเหอ เขาก็ได้ตัดสินใจเดินทางเข้ามาด้านในของสุสานโบราณและเมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาก็ได้พบกับพระเอก เขาจึงได้เดินเข้ามาหาพระเอกและเขานั้นก็ได้สังเกตไปเห็นดาบของยุนหลัน เขาจึงได้นำดาบของยุนหลันมาเก็บเอาไว้กับตัวเอง พร้อมกับกล่าวออกมาว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะผ่านการทดสอบและได้รับครึ่งหลังของว่านซางดาบอสูรแล้วสินะ พระเอกจึงได้บอกไปว่ามันไม่มีว่านซางดาบอสูรอยู่จริงๆหรอกแต่ตัวของไปเหอเขาก็ไม่เชื่อ และเมื่อพระเอกตัดสินใจบอกความจริงกับไปเหอไปทั้งหมดแต่ไปเหอเขาก็กลับไม่เชื่อ เพราะเขานั้นคิดว่าพระเอกจะเก็บว่านซางดาบอสูรไว้คนเดียว มีคนบอกกับข้าว่าเห็นเจ้าแอบตามหยุนหลันมาที่นี่เมื่อ10 ปีที่แล้ว เจ้าจะอธิบายกับมันอย่างไร เจ้าเป็นคนสังหารหยุนหลันใช่ไหม พระเอกจึงได้บอกออกไปในทันทีว่าเรื่องราวนี้มันซับซ้อนมากๆ ถ้าตัวของเจ้าไม่ยอมรับความจริงเจ้าก็รับฟังเรื่องพวกนี้ไม่ได้หรอก แต่ตัวของข้ามีส่วนในการตายของนางจริง ๆ แต่เมื่อพระเอกยังพูดไม่จบไปเหอที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกโกรธมากๆ